นี่เราจะทำแกงเขียวไม่ใช่แกง
ต้มยำ
แกงต้มยำแกงต้มยำไก่เห็ดนางฟ้า เราก็ ต้ม ต้มน้ำต้มน้ำ
อันนี้ทำน้ำสต๊อกไว้
เดือดแล้วน้ำใส่น้ำซุปน้ำซุป จะได้อร่อยอร่อย ที่เราใส่เกลือ ใส่เกลือไปในซุป แล้วก็ใส่เครื่องใช่ไหม
เครื่องต้มยำ
เดี๋ยวคะ
เครื่องเครื่องต้มยำ
ข่า
ข่าตะไคร้
นะคะ
แล้วก็ใบมะกรูดนี่ ต้มยำ ใส่ข่าลงไปก่อน
แก้โควิด
ตะไคร้ ใบมะกรูดใส่เข้าไป ต้องใส่หอมหัวใหญ่ใช่ไหม
ได้ไหมคะ
หอมหัวใหญ่
เตี้ยเตี้ย
อุ้ยตายแล้วหอมหัวใหญ่หล่น
เตี้ยเตี้ยนะไปคะเดี๋ยวก็เห็น เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อน
แล้วก็ใส่ไก่ลงไปใช่ไหม
ให้มันเดือดก่อนได้ไหมคะ
เดือดยังไหมคะถ้าเดือดก็ใส่ไก่ได้เลยไหมคะ
เดือดแล้ว เดือดอยู่แล้วเดี๋ยวก่อน
ไก่อยู่นี่ใช่ไหมอยู่นี่
เดี๋ยวก่อนให้มันเดือดอีกทีก็ได้ มันก็เดือดอยู่
ใส่ได้
เดือด
ใส่ได้
ใส่ไก่ได้แล้วล่ะใส่ไก่ลงไปเป็นอกไก่ อืม
ไก่ก็ชิ้นใหญ่
ใส่ไก่แล้วก็เนี่ย เหลือเราไปทำความสะอาด
ใส่น้ำ
เราก็ใส่เห็ดนางฟ้าลงไป เห็ดนางฟ้า โอเคเห็ดนางฟ้าลงไปอ่ะ
มะเขือเทศ
ใส่มะเขือเทศ
ลงไปเลยค่ะ
ใหญ่เหมือนกันก็ทำเล่นๆ
มะเขือเทศ
แล้วก็ใส่พริกเลย
มะเขือเทศเพื่อความสวยงามจะได้เปรี้ยวและหวาน ให้ความเปรี้ยวและให้ความหวานด้วยมะเขือเทศเนี่ย วันนี้เรามีสีแดงใส่ลงไปเพื่อความเผ็ด ใส่น้ำปลา โอ้ยใส่น้ำปลาเพื่อความหอมเราใส่เกลือแล้วเราใส่น้ำปลาลงไป
มันไม่
เพื่อเพื่อให้หอม ไม่ต้องใส่หมดนะลงไป
ปิดไฟได้แล้ว คนไปคนมา
ผักชีฝรั่ง
มันก็สุกแล้ว